จังหวัดสกลนครนะครับจัดพิธีวางพานพุ่มถวายสักการะพระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยเนื่องในโอกาสครบรอบ 108 ปีสหกรณ์ไทยสร้างสรรค์เศรษฐกิจพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนครับ จังหวัดสกลนครโดยขบวนการสหกรณ์ในจังหวัดสกลนครและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้จัดงานวันสหกรณ์แห่งชาติจังหวัดสกลนครประจำปี 2567 ที่บริเวณห้องประชุมถนอมจันเปล่ง กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 23 ค่ายศรีสกุลวงศ์โดยมีนายณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานพิธีวางพานพุ่มถวายสักการะและกล่าวสดุดีพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยเนื่องในโอกาสครบรอบ 108 ปีสหกรณ์ไทยพร้อมอ่านสารนายกรัฐมนตรีเนื่องในวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี 2567 มีนายธานีก่อบุญประธานเครือข่ายสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรจังหวัดสกลนครนำกลุ่มสมาชิกและเครือข่ายเข้าร่วมงานกว่า 600 คน
ค่ะนางยุพดีสารทองค่ะสหกรณ์จังหวัดสกลนครกล่าวว่าวันที่ 26 กุมภาพันธ์ของทุกปีค่ะเป็นวันที่ชาวสหกรณ์ไทยพร้อมรวมใจกันน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระราชวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ที่ทรงริเริ่มทดลองจัดตั้งสหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้ขึ้นที่จังหวัดพิษณุโลกเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2459 และทรงส่งเสริมให้มีการเผยแพร่อุดมการณ์หลักการและวิธีการสหกรณ์ไปทั่วประเทศอันก่อให้เกิดประโยชน์แก่เกษตรกรและสมาชิกสหกรณ์ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นปัจจุบันจังหวัดสกลนครนะคะมีสหกรณ์จำนวน 89 สหกรณ์มีสมาชิกทั้งสิ้น 175,283 คนมีปริมาณธุรกิจรวมของสหกรณ์กว่า 37,967 ล้านบาทและมีกลุ่มเกษตรกร 77 กลุ่มค่ะปริมาณธุรกิจรวมของกลุ่มเกษตรกรกว่า 241 ล้านบาทค่ะ
โดย หน่วยงานในสังกัด
ข้อมูลว่ามีอะไรที่ควรติดตามบ้างนะคะ
แล้วก็จะประสบผลสำเร็จอันนี้ก็เช่นเดียวกันยกตัวอย่างให้ฟัง
สมาร์ท จะมีแอปพลิเคชันให้กับ
กิจเอกชน ซึ่งกลุ่มเศรษฐ